สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปดูดวงความรักของคนทั้ง เจ็ด วัน คลิปนี้เป็นคลิปของคนวันศุกร์เนาะ เอ่อ ประจำเดือนพฤษภา หนึ่งถึงสิบห้า เป็นช่วงปักแรกนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบรรยากาศความรักโดยรวมของคนวันศุกร์เป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ เนี่ยแม่หมอพยายามจะไปหาไพ่ใหม่ๆมาให้เล่นกัน แบบหน้าไพ่สวยๆอะไรเงี้ย อืม ตอนแรกก็ว่าจะไม่จะไม่นะ พอซื้อแล้วมันวงการนี้เข้าแล้วออกยากเหลือเกิน อ่ะ วันศุกร์มาจ้ะ ไปโอ้ เดี๋ยวเดทมาเลยจ้ะ จะเจ็บจะป่วยจะไข้หรือเปล่า หรือว่ามีเกณฑ์จะอยากจะเลิกลาอะไรกับใครยังไงหรือเปล่าวันศุกร์นะ ร้ายกาจมาเชลเดอะเดวิลมาด้วย เฮ้ย ให้ระมัดระวังนะ คุณกับแฟนมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยทั้งคู่นะ ระมัดระวังนะจ๊ะ อืม เอ้ย มันก็เลยจะทำให้รู้สึก หรือบางคนอาจจะมีความเหนื่อยหน่ายในความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้นนะ เป็น High Priestess แล้วตามด้วย Hangman เอ้ย วันศุกร์นี้น่ากลัวจังเดือนนี้นะ The Star อ่ะ แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นไรนะ ใบสรุปก็ยังโอเค The Death The Devil Hierophant เอ่อ ขอโทษค่ะ High Priestess Hangman มันเป็นปัญหาที่เคลียร์กันไม่ลงมานานแล้วหรือเปล่าที่คุณทั้งสองคนเจอกันมาอยู่ไหนขอดูหน่อย The Death ตรงนี้มันเกิดจากอะไร Death Devil Hangman ขอดูหน่อย มันเกิดจากการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยากจะได้คำ commitment ต่างคนต่างอยากได้ มันมีความรักให้กันนะ แต่มันเหมือนกับว่า ต่างคนต่างเอาแต่ใจตัวเอง คนหนึ่งก็ไม่ลงให้กันอะไรแบบเนี้ย มันน่าจะเคยในบางคู่บางคนอาจจะมีการท้าเลิกกันมาก่อนแล้วนะ เออ แบบเลิกกันเลย เลิกกันไปเถอะอะไรเงี้ย อีกคนนึงก็ เออ ก็อยากไปก็ไปหรืออะไรแบบเนี้ย มัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างเบื่อ ซึ่งกันและกันบางคนต่างคนต่างไม่อยากอยู่ แต่สุดท้ายด้วยความผูกพันนะคะ มันก็เลยยัง ยังคงประคองความสัมพันธ์ตรงนี้อยู่ แต่ในความสัมพันธ์ตรงนี้มันมีความอึดอัดอยู่ค่อนข้างมากทีเดียวเชียว เพราะว่ามันยังเป็นแฮงแมนอยู่ มันเหมือนสิ่งที่คุณเคลียร์กันมา ตรงเนี้ยมันเคลียร์กันเหมือนมันมันเคลียร์ขอไปทีมันก็เลยเหมือนกับว่า จบจบไปเหอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนกับว่ามันมันมันไม่ชัดเจนมันก็เลยทำให้เกิด แฮงแมนคือความคับข้องใจความอึดอัดใจในความสัมพันธ์นะคะแต่ว่าแนวโน้มในอนาคต มันก็ เป็นไปในทิศทางที่มันจะค่อยๆดีขึ้นทีละเล็กละน้อยนะคะแต่พยายามอันนี้แนะนำให้ใช้คำพูดที่ดีคำจาที่ดีต่อกันเพราะว่าเหมือนคุณทั้งสองคนต่างฝ่ายต่างใช้อารมณ์ ค่อนข้างเยอะเลยอ่ะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันมันไม่ค่อย smooth เท่าที่ควรคนนอกอาจจะดูว่าคุณรักกันดีนะแต่จริงๆแล้วข้างในคุณสองคนรู้อยู่ว่ามันเป็นยังไง อืม ทีนี้ขอดูหน่อยความสัมพันธ์ของคนมีคู่ แนวโน้มมันจะเป็นยังไง Wheel of Fortune The Sun Chariot อืม Temperance The Moon อืมมันเหมือนมันจะไปกันได้ดีนะ อืมไพ่อะมันเหมือนมันจะไปกันได้ดีแต่คุณสองคนอย่างที่บอกอะค่ะมันมีความแตกต่างกันอยู่ไม่แน่ใจว่าเป็นไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตหรือเอ่อเกี่ยวกับครอบครัวหรือเปล่าหรือว่าการวัฒนธรรมภาษาอะไรแบบนี้ต่างกันไหมบางคนอาจจะได้แฟนเป็นคนต่างชาติต่างภาษาหรือต่างวัยหรือต่างถิ่นนะคะ มันต่างกันค่อนข้างเยอะมันก็เลยทำให้เหมือนกับว่า มันมีความไม่มั่นใจไม่มั่นคงในเรื่องการใช้ชีวิตด้วยกันการคบกันการอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เกิด The Devil มันยังคงอยู่นะคะปัญหาเดิมๆตรงนี้มันไม่ได้ถูกแก้ไปได้ตรงจุดเพราะฉะนั้นคุณสองคนต้องไปหาว่าจุดปัญหาที่แท้จริงตรงนี้มันเกิดจากอะไรถ้ายังอยากคบกันไปต่อนะไม่งั้นความสัมพันธ์ของคุณจะไม่โอเคเลยมันจะมีการโต้เถียงกันแบบนี้ไปเรื่อยๆมันจะทำให้ toxic อะค่ะแล้วสุดท้ายมันจะเหลือแบบไหนอะความสัมพันธ์ตรงนี้มันก็จะเหลือได้แค่ คนที่เคยรักกันคนที่เป็นเนี่ยความสัมพันธ์มันเสื่อมถอยลงคนดูข้างนอกเหมือนคุณยังรักกันดีแต่คุณสองคนรู้กันอยู่ในใจว่า มันเหมือนมันจะไม่ไหวแล้วอืมมันเหมือนมันจะไม่ไหวแล้วแบบ ตอนนี้อาศัยบุญบาปอย่างเดียวเลยว่าแบบโอ้ยถ้ามีบุญก็คงยังได้ไปต่อกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ ทีเนี้ยวิธีการแก้ปัญหาคือคุณต้องคุณทั้งสองคนโดยเฉพาะคนที่เป็นคนวันศุกร์อ่ะต้องลุกขึ้นมาจัดการแก้ปัญหาตรงนี้ให้ตรงจุดแก้ปัญหา เองนะคะใช้สติปัญญาโดยที่ไม่ใช้อารมณ์นะคะใช้เหตุและผลแล้วมันจะผ่านไปได้นะก็ภาวนาขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ อืมถ้าเราไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงก็อาจจะลอง ถามดูว่าใครเขาเคยเจอเหตุการณ์แบบเราบ้างไหมแล้วลองถามดูว่าเอ้ยเขามีวิธีแก้ยังไงอันนี้มันอาจจะเป็นทางออกอีกวิธีหนึ่งก็ได้เพราะว่าบางครั้งผงเข้าตาตัวเองมันมันเขี่ยไม่ออกเนาะก็ลองสอบถามหรือว่าไปหาข้อมูลจากคนไกลตัวเราก็ได้ไม่ต้องหาคนใกล้ตัวเพราะว่าถ้าแนะเยอะเดี๋ยวก็จะทำให้เกิดปัญหาอีกนะ พยายามใช้ สติปัญญาใช้เหตุและผลในการแก้ปัญหานะคะคนวันศุกร์ในช่วงปักแรกของเดือนนะคะอ่ะทีนี้ขอดูหน่อยคนมีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงต่อไป ก็ยังคงเป็นเดวิลอยู่อะ Chariot มันมีความไกลกันในเรื่องของความสัมพันธ์ทางใจด้วยนะแต่ก็ อืมอันนี้ไกลแค่ระยะทางไกลกันแบบ แต่ก็ยังมีความเข้าใจซึ่งกันและกันอยู่นะคะแต่ว่ามันจะมีความ toxic เล็กๆอยู่ในใจอาจจะด้วย ความห่างกันความไกลกันความไม่ค่อยคุยกันหรือบางครั้งมันอาจจะมีบางเรื่องที่ เคลียร์กันแล้วแล้วมันยังแบบไม่แน่ใจไม่มั่นใจแต่ก็ยังอ่ะก็เก็บเก็บมันไว้ก่อนอะไรแบบนี้นะคะก็ ถ้าอดทนอีกสักนิดนึงคนที่เป็นคนคุยกันถามว่ามีแนวโน้มที่จะพัฒนาได้ไหมมันก็พัฒนาได้ค่ะเพราะว่าได้ไพ่เดอะซันแต่ทีนี้คุณเองต้องมีความเข้าใจเขาอย่างแท้จริงนะในเรื่องความสัมพันธ์ตรงนี้หรือว่านิสัยใจคอเขาอะไรแบบนั้นนะคะแล้วก็พยายามมั่นใจว่า อืม คบกันแล้วมันน่าจะไปรอดอะไรแบบนี้พินิจพิจารณาให้ดีแล้วก็พยายามปรับตัวเข้าหากันถ้ามันมีการปรับตัวเข้าหากันได้มันก็น่าจะไปกันได้อยู่นะคะสำหรับคู่ของคุณคนที่เป็นคนคุยแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะส่วนคนวันศุกร์ที่เป็น คนโสดขอดูหน่อย The Strength Wheel of Fortune อ่ะ วันศุกร์ที่เป็นคนโสดอันนี้เบเบกว่าคนทั่วไปเลยค่ะเพราะว่า ตอนนี้ก็คือปล่อยตามสบายๆมีคนเข้ามาก็คุยมีคน อยากรู้จักก็คุยแต่ว่ายังไม่คงยังคงไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปกับใครได้เพราะว่าตอนนี้อยากจะเป็นอิสระอยากจะปล่อยให้ ตัวเองรู้สึก ปลอดภัยอยู่ใน safety zone แบบนี้ไปก่อนทีนี้สิ่งที่ให้ระมัดระวังก็คือระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องคำพูดคำจานะคะคนวันศุกร์ที่เป็นคนโสดใครเข้ามาชอบไม่ชอบก็พูดจาดีๆกับเขาไว้ก่อนนะคะดูให้ดีใช้ความคิดเยอะๆเพราะไม่แน่ว่าคนที่คุณพูดจาไม่ดีเขาอาจจะเป็นคนคอยช่วยเหลือคอย support คุณในภายหน้าก็ได้นะคะอ่ะเป็นคลิปความรักความรักของคนวันศุกร์ในช่วงปักแรกของเดือนพฤษภาคมถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ปักหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ